สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นำพระสมเด็จมาให้ชม นะครับเป็นสมเด็จ ที่ลงรักไว้ แล้วรัก กร่อนนะครับไม่ใช่รักล้าง เป็นกร่อนไปตามอายุ กร่อนไปตามอายุ ทุกคนนะโดยไม่ได้ล้าง สภาพเดิมๆสภาพเดิมๆ ดูคราบ นะครับลัก ดูการตัดขอบนะครับตัดขอบ ดูทรงครอบแก้วนะครับในมาตรฐาน ดูนะครับนะครับ เป็นพระไม่ได้ล้าง สภาพก็ ผิวลักมันหมดอายุ เมื่อลักหมดอายุลักมันก็ผุกร่อนไม่ไปตามอายุ นะครับพระร้อยกว่าปีร้อยกว่าปีผิวดูผิวผุกร่อน ครับ ผิวผุกร่อน นะผุกร่อนไปมาก นะสำหรับพระองค์นี้ครับ สภาพเดิมๆนะครับสภาพเดิมๆ ที่สมเด็จพุทธาจารย์ ท่านได้สร้างไว้ก็มีมากนะครับมี ไว้แจก ยุคก่อนสมัยก่อนคนมีน้อยครับ มีน้อยก็ประมาณ ไม่กี่ล้านคนนะครับประเทศไทย มีไม่กี่ล้านคนในยุคก่อนสมัยก่อนไม่เหมือนกับปัจจุบันนะปัจจุบันมี 60-70 ล้าน สมัยก่อนตั้งแต่ร.5 ก็คงประมาณ 5-6-7 ล้านประมาณนั้นนะครับ นะมีไม่เยอะ ดูครับ ดูให้ชมใกล้ๆ เป็นสันนะครับ ชั้นที่สองเหมือนกับคมขวาน ครับทรง จับดู เสียนไปหาปลาย จะเป็นสามเหลี่ยม นี่จะเป็นสามเหลี่ยมครับ ดูครับทรง ก็สวยนะครับในองค์นี้ ดูวรรณะ การผุกร่อนของรัก ดู พระพักตร์ดูพระพักตร์ นะครับเส้นซุ้ม เป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติ นานๆจะได้เห็นครับ รักผุกร่อน ไปตามอายุนะโดยไม่ต้องล้าง อันนี้คงจะเป็นรักดำนะรักดำ ทาไว้เพื่อถนอม พระ เนี่ยไม่ให้ผุกร่อนไปตามกาลเวลา ชม ดูด้านหลัง ผิวไม่เรียบนะครับผิวขรุขระ ผุกร่อนมี รากติดอยู่ในหลุม มีเม็ด ทั้งเม็ดผงพุทธคุณทั้งเม็ด ผงเกสร แล้วก็ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับน่าจะผุกร่อนไปตามกาลเวลา นะครับ วันนี้ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ